ชุมพร ประตูภาคใต้ ไหว้เสด็จในกรม ชมไร่กาแฟ แลหาดทรายรี ดีกล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อรังนก สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณมงคลนาม
และดิฉันนางสาวจันทภาหยินป้อง พวกเราเป็นตัวแทนของผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพร จากแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ วิทยาลัยอาชีวศึกษาชุมพร
ก่อนอื่นเรามารู้จักความเป็นมาและความสำคัญของผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพรกันก่อนนะคะ วุ้นกรอบเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่รู้จักดัดแปลงส่วนผสมให้มีหลายรูปแบบมากขึ้น หรือเป็นการเพิ่มมูลค่าทางผลิตภัณฑ์ กรรมวิธีการทำวุ้นกรอบไม่ยุ่งยาก มีส่วนผสมในการทำที่หาซื้อได้ง่าย และปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ เพียงใช้ผงวุ้นเคี่ยวกับน้ำ และกลิ่นมะลิ เทใส่พิมพ์รอให้เซ็ตตัว แล้วตัดเป็นชิ้นนำไปตากแดด เหมาะกับการเป็นขนมในงานปาร์ตี้ หรือมอบในโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ ส้มจี๊ด หรือที่ภาษาใต้เรียกว่า ส้มเคยขาว เป็นพืชตระกูลส้มชนิดหนึ่ง เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก กิ่งมีหนามแหลมคม ผลมีลักษณะทรงกลม มีขนาดเล็ก เปลือกหนาผิวเรียบเกลี้ยงลื่น ใช้เปลือกรับประทานได้ ผลอ่อนมีสีเขียว เมื่อผลสุกจะมีสีส้ม มีเนื้อฉ่ำน้ำสีส้ม อยู่ข้างในแยกเป็นกลีบเล็กๆ มีรสชาติเปรี้ยวจัด มีกลิ่นหอมสดชื่น มีถิ่นกำเนิดในประเทศจีน เป็นผลไม้มงคลของจีนด้วย เป็นที่นิยมปลูกกันมากหลากหลายประเทศ ส้มจี๊ดที่ปลูกในประเทศไทยที่ภาคใต้และภาคตะวันออก มีปลูกหลายสายพันธุ์ มีคุณประโยชน์และสรรพคุณทางยาหลายอย่าง คนใต้นิยมนำมาประกอบอาหาร เมนูต่างๆ เช่น น้ำพริก แกงเหลือง ยำ แทนมะนาว หรือใช้ทำเป็นเครื่องดื่มต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ โรบัสต้า คือพันธุ์กาแฟที่ได้รับความนิยมมากที่สุด คิดเป็น 20% ทั่วโลกรองลงมา จากอาราบิก้า ลักษณะของเมล็ดจะอวบอ้วน และส่วนผ่าตรงกลางนั้นจะเป็นเส้นตรง โรบัสต้าจะปลูกในพื้นที่ต่างกับอาราบิก้าโดยสิ้นเชิงค่ะ คือปลูกในพื้นที่ต่ำให้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลเพียง 500-600 เมตร เพราะพันธุ์นี้จะปลูกให้ได้คุณภาพที่ดี ต้องปลูกในพื้นที่อากาศชุ่มชื้น จึงพบว่านิยมปลูกจังหวัดแถบภาคใต้ เช่น ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี เป็นต้นค่ะ ส่วนกลิ่นของสายพันธุ์กาแฟโรบัสต้าจะค่อนข้างออกไปทางฉุน รสชาติก็จะเข้มข้นกว่าและขมกว่าค่ะ ส่วนมากจะถูกนำไปทำเป็นกาแฟสำเร็จรูป เพราะด้วยปริมาณคาเฟอีนที่มีมากถึง 2% ขึ้นไป จากข้อมูลที่กล่าวมานะคะ จึงได้มีแนวทางที่น่าสนใจ โดยผู้วิจัยได้เก็บรวบรวมข้อมูลของวุ้นกรอบ โดยการนำส้มจี๊ดที่มีอยู่มากในอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร มาผสมผสานให้เข้ากับกาแฟโรบัสต้าของตำบลถ้ำสิงห์จังหวัดชุมพร โดยมีแนวคิดดัดแปลงให้คล้ายกับเมนูเครื่องดื่ม Black Orange Coffee นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นรสชาติที่คนไทยรู้จักและคุ้นเคยกันอย่างดี มาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพร จะช่วยให้ผู้บริโภคเปิดใจยอมรับรสชาติที่แปลกใหม่ สะดวกในการรับประทาน ซึ่งนอกจากเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพรแล้ว สามารถเก็บไว้นาน โดยไม่ต้องใส่สารกันเสีย อีกทั้งบรรจุภัณฑ์ที่สะอาด เหมาะสม สวยงาม ปิดสนิท ป้องกันการปนเปื้อนทางจุลินทรีย์ ทำให้ผู้บริโภคได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ สามารถรับประทานได้ทุกเพศ ทุกวัย และสามารถจำหน่ายเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ
ค่ะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาสูตรที่เหมาะสมในการทำผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพรค่ะ 2. เพื่อศึกษาการยอมรับของผู้บริโภคที่มีต่อผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพรค่ะ ค่ะ ขั้นตอนการผลิตนะคะ 1. เตรียมส่วนผสมสำหรับผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพรจำนวน 4 สูตรค่ะ 2. ล้างส้มจี๊ดให้สะอาด พักในตะแกรงให้สะเด็ดน้ำ นำมาหั่นเพื่อบีบน้ำส้มจี๊ดค่ะ 3. เตรียมวุ้นส่วนที่ 1 นำน้ำเปล่าน้ำส้มจี๊ดผสมให้เข้ากัน ใส่ผงวุ้นแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที นำไปตั้งไฟปานกลาง คนให้วุ้นละลาย ใส่น้ำตาลทราย เกลือ คนให้เข้ากัน ตั้งให้วุ้นเดือด แล้วยกลงค่ะ เทใส่ถาด กรองด้วยผ้าขาวบาง พอวุ้นเริ่มเซ็ตตัวดี เตรียมวุ้นส่วนที่ 2 ค่ะ 4. เตรียมผงวุ้นส่วนที่ 2 นำผงวุ้นแช่ในน้ำเปล่าประมาณ 10-15 นาที นำไปตั้งไฟปานกลาง คนให้วุ้นละลาย ใส่น้ำตาลทราย เกลือ คนให้เข้ากัน พอวุ้นเริ่มเดือด ใส่ผงกาแฟ ที่ละลายด้วยน้ำเปล่า ใส่แป้งเท้ายายม่อม คนต่อจนแป้งละลาย รอวุ้นเดือดแล้วยกลง เทใส่ถาดของวุ้นส่วนที่ 1 กรองด้วยผ้าขาวบาง 5. พอวุ้นเซ็ตตัวดี ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมเพื่อนำไปตากแดด 3-4 วัน ให้มีน้ำตาลเกาะที่ตัววุ้นค่ะ 6. บรรจุใส่บรรจุภัณฑ์ ปิดฝาให้สนิทค่ะ
The products of Kumquat and Chumphon Robusta Crispy Jelly. First prepare four different recipes. Clean the kumquats and squeeze them. Prepare the first layer kumquat jelly, water, kumquat juice, and mix well. Add agar powder to soak for about 15 minutes. Bring to a boil over medium heat. Add sugar, salt, stir well. Pour into a tray. Let it set. Cover with white cloth. When the jelly starts to set, prepare Robusta layer. Soak the agar powder in water for about 15 minutes.
And bring to a boil over medium heat. Add sugar, salt, stir well until to a gray begin to boil. Add coffee powder and arrowroot flour. Continue stirring until the flour dissolves. Pour into a tray of kumquat jelly. Cover by white cloth. When the jelly has set, we'll cut into squares to dry in the sun for 3 days to have sugar on the agar. Put in the packaging and close the lid tightly.
ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. เป็นผลิตภัณฑ์ของสถานศึกษาที่สามารถจำหน่ายในเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ 2. เป็นต้นแบบในการพัฒนาผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปของสถานศึกษาและชุมชนค่ะ 3. เพิ่มมูลค่าของวุ้นกรอบให้มีสีกลิ่นและรสชาติชวนน่ารับประทานมีประโยชน์ต่อสุขภาพ เป็นขนมที่สามารถทานได้ง่ายทุกเพศทุกวัยค่ะ 4. สามารถเป็นผลิตภัณฑ์ของโอท็อปจังหวัดชุมพรได้
มาถึงตัวผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพรของเรากันนะคะ ตัวผลิตภัณฑ์ของเราจะบรรจุในกระปุกพลาสติกหนาอย่างดี ซีลปิดฝาอย่างแน่นหนา มั่นใจได้เลยว่าสะอาดปลอดภัยไม่มีสารใดเข้าไปปนเปื้อนได้อย่างแน่นอนค่ะ ปริมาณต่อกระปุกจะอยู่ที่ 120 กรัม ในราคาเพียง 55 บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนช่องทางการสั่งซื้อของเรานะคะ จะมีทั้งทางเพจอาชีวะชุมพรคิทเช่น ซึ่งเป็นเพจของนักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ ได้สร้างขึ้นเพื่อโปรโมทและรับออเดอร์สินค้าและผลิตภัณฑ์ ที่เป็นฝีมือของนักเรียนนักศึกษา แผนกวิชาอาหารและโภชนาการ อีกทั้งผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพร ยังมีวางขายที่ร้านชาละมุน สาขาวังไผ่และร้านของฝากจอร์เจียฟาร์ม ปากน้ำชุมพรด้วย และเรายังมีการจัดทำบัญชี และประมาณการค่าใช้จ่ายอย่างรัดกุมอีกด้วยค่ะ ประมาณการค่าใช้จ่ายในการผลิตวุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพร รายการวัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ 1. ส้มจี๊ด 20 กิโลกรัม 800 บาท 2. น้ำตาล 10 กิโลกรัม 220 บาท ผงวุ้น 10 ซอง 350 บาท แป้งเท้า 2 กิโลกรัม 200 บาท กาแฟโรบัสต้า 1 กิโลกรัม 200 บาท เจลาติน 100 กรัม 325 บาท เกลือเสริมไอโอดีน 100 กรัม 25 บาท อื่นๆ 1 ครั้ง 600 บาท บรรจุภัณฑ์ 150 ชุด 750 บาท ค่าแรงงานและค่าเบ็ดเตล็ด 1 ครั้ง 1,200 บาท รวมต้นทุนวัตถุดิบทั้งสิ้นนะคะ 4,670 บาท เราจะได้ผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพรจำนวน 184 กระปุกนะคะ ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ 4 วัน ราคาต่อหน่วยเทียบกับต้นทุน ต้นทุนการผลิตผลิตภัณฑ์วุ้นกรอบส้มจี๊ดโรบัสต้าชุมพร 184 กระปุก ราคา 25 บาท 38 สตางค์ ขายกระปุกละ 55 บาท ได้กำไร กระปุกละ 29 บาท 62 สตางค์ค่ะ ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และกราบขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาตัดสินในวันนี้ หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ ขอบคุณค่ะ